ใครเคยเป็นบ้างไหมครับ เวลาไปท่องเที่ยวต่างๆ แล้วเราจะถ่ายรูปมุมนั้นๆ เราเอาไม้เซลฟี่ไป เราถ่ายไม่ทันเขาไปกันก่อน หรือบางทีเนี่ยสิ่งที่เราต้องการจะถ่ายเนี่ยมันไปซะก่อนท่านผู้ชม อย่างเช่นพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว หรือพระอาทิตย์ขึ้นดินไปแล้วนะปัญหามันคืออย่างนี้ท่านผู้ชม เราจะต้องเอาโทรศัพท์มือถือไปเกี่ยวเนี่ยครับแล้วมันก็บีบบางทีมันก็ไปกดไอ้ตรงปุ่มเปิดปิดบ้างนู่นนี่นั่นบ้าง แต่ถ้าท่านผู้ชมมีท่านผู้ชมทำแบบนี้ได้เลย แล้วไปถ่ายกัน กดถ่ายกดถ่ายเองก็ได้ เป็นขาตั้งโทรศัพท์มือถือเราก็ได้ หรือจะเป็นไม้เซลฟี่ก็ได้ครับ ใครมองหาไม้เซลฟี่ขนาดเล็กพกพาสะดวกอ่ะเล็กแค่ไหนไปดูกันนี่แค่นี้เอง ดูดิเล็กแค่นี้เองท่านผู้ชม ใช้ได้กับมือถือทุกรุ่นยี่ห้อ มือถือท่านใดไม่มี MagSafe ไม่ต้องห่วง มี MagSafe แบบนี้แถมให้เราไปแปะที่หลังโทรศัพท์มือถือรุ่นที่ไม่มี MagSafe ได้เลย ดังนั้นถ้าเกิดว่าใช้ได้กับมือถือทุกรุ่นยี่ห้อไม่มี MagSafe เราก็สามารถเอามาแปะแบบนี้ได้เลยแบบง่ายๆ สะดวกมากสำหรับคนที่ต้องการใช้ไม้เซลฟี่ขนาดเล็กพกพาสะดวกเลยไม่ต้องไปเสียเวลาถ่างเข้าถ่างออกแล้วไปกดปุ่มเปิดปิดเครื่อง และพิเศษครับ ในตะกร้าที่คุณหนึ่งเอามาแนะนำให้กับพวกเรานะครับ มันจะมีอยู่ สอง ตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกที่ หนึ่ง ไม่มีไฟกับตัวเลือกที่ สอง มีไฟ ไฟคืออะไรนะครับ ไฟคือตัวนี้ท่านผู้ชมดู ข้อดีของการมีไฟเวลาที่เราไปถ่ายในที่แสงน้อยๆนะครับ เราเปิดไฟตัวนี้เลย และเราสามารถดูเราในกระจกได้เลย เวลาที่เราต้องการจะถ่ายในมุมต่างๆ ที่เราต้องการจะถ่ายแบบสว่างไสวนะท่านผู้ชมนะ เวลาใช้งานครับ ก็แค่เอามาเหน็บก็จะออกมาเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมดูดูหน้าคนหนึ่งโอ้โหเวลามันมีไฟนี่มันใสขึ้นจริงๆนะท่านผู้ชมเนาะซื้อไฟไปด้วยนะครับคุ้มค่ามากเพราะว่าเวลาเราไม่ใช้เนี่ยเราก็ถอดออกได้ท่านผู้ชมดูดิมันขันออกก็ได้นะครับเวลาที่เราไปเจอในที่แสงน้อยเนี่ยมันตอบโจทย์มากๆเลยครับกับไม้เซลฟี่ตัวนี้นอกเหนือจากการที่เขาแปะชาร์จแบบ MagSafe แบบนี้ได้แล้ว เรายังสามารถเอาไปหนีบถ่างเหมือนกับไม้เซลฟี่ทั่วๆไปได้เลยครับถ้าเกิดว่าเราไปใช้กับมือถือ หรือว่าใช้อุปกรณ์ที่มันไม่มี MagSafe ในขณะนั้น เพราะว่าเราเอา MagSafe แปะไปแล้วท่านผู้ชมก็เอาไปหนีบถ่างแบบนี้ก็ได้นี่ดู แบบนี้ก็ได้ครับ ใช้ได้หลากหลายครับ เหมาะมากสำหรับที่ต้องการเล็กๆ พกพาสะดวกนะครับ ไม่ต้องถืออะไรให้หนักแล้วก็ตัวใหญ่ๆนะครับ ก็จัดไปครับ คุณหนึ่งคัดไปเรียบร้อยแล้วครับ ชอบตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังหน่อยนะ จัดไปครับคุณหนึ่งคัดไปเรียบร้อยแล้วครับ แค่แปะแล้วไปถ่ายกัน